กับข้าวแล้วค่ะค่ะไข่เจียวนี่
คือพี่สารภาพเถอะตอนพี่ดูคลิปนี้แรกๆใช่เปล่าพี่แบบงงมากว่าทำไมพี่จตุรงค์กำลังจะนั่งแบบ react ตัวเองอยู่ แต่พอพี่ดูนานๆเข้าใช่ปะพอพี่แบบดูหลายๆรอบเนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยคือคุณคุณหรือเปล่าวะอ๋อมันคือกูนั่นแหละ
เรียกว่าจิตตกจนน้ำตาแตกมาแล้วสำหรับครูเดวิดที่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายในชีวิตมาได้ หลังเป็นตัวแทนคนไทยให้ข้อมูลกับ ซี เอ็น เอ็น กรณี Apple ทำโฆษณาเหยียดประเทศไทย จนโดนทัวร์คนไทยไปลงหาว่าไม่ได้รักประเทศไทยจริงๆ พร้อมบอกว่าครูเดวิดไม่ใช่คนไทย ที่ออกหน้าปกป้องประเทศไทยเพราะแค่ต้องการหาแสง ซึ่งประเด็นนี้เองทำให้ครูเดวิดรู้สึกเสียใจอย่างมาก จนต้องออกมาเผยความในใจทั้งน้ำตาต่อมาครูเดวิดตัดสินใจออกมาบอกทางเลือกหลังไตร่ตรองมาแล้ว ว่าจะตัดสินใจอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กรณีคำดูถูกที่ถูกส่งมาถึงตน ซึ่งครูเดวิดได้บอกว่า ขออวยพรทุกคนที่เคยวิจารณ์ตัดสินใจแล้วที่จะเดินทางนี้ พร้อมบอกเหตุผลว่าหนึ่งบทเรียนในชีวิตของตนเอง คือทุกครั้งที่มีคนมาต่อว่าเรา เราเลือกได้ว่าเราจะด่าเขากลับ เอาคืนเขา และเชื่อได้ว่าในวันที่เราเลือกที่จะมองข้ามเลือกที่จะให้อภัย หรือแม้กระทั่งอวยพรคนที่ร้ายกับเรา เชื่อว่าเราจะได้บุญ และนี่คือคำอวยพรจากใจ ไม่ใช่การประชดประชัน ล่าสุดครูเดวิดได้ยกคลิปที่จตุรงค์โพธารามตลกชื่อดัง acting รีวิวน้ำพริกเลียนแบบครูเดวิดแบบเหมือนเป๊ะ ชนิดที่ถอดคำต่อคำมาให้ดู ทำโซเชียลได้เห็นอย่างรู้สึกทึ่ง
กับข้าวแล้วค่ะค่ะไข่เจียวนี่
คือพี่ต้องขออนุญาตออกความคิดเห็นหน่อยเถอะ คือพี่อะได้ดูคลิปนี้แล้ว มันทำให้พี่อะอยากกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นขึ้นมาทันที พี่ขอพูดในคลิปนี้เลยว่า ในขณะที่คุณนั่งดูพี่พูดอยู่ คุณอาจจะนั่งกินชาบูก็แล้วแต่เถอะ คุณอาจจะนั่งกินพิซซ่าที่ไรเดอร์ส่งมาให้คุณกินที่บ้านก็แล้วแต่เถอะ แต่สำหรับพี่รอกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาเพราะพี่สั่งมาแล้วตามนั้นคือจบ
คือพี่สารภาพเถอะตอนพี่ดูคลิปนี้แรกๆใช่เปล่าพี่แบบงงมากว่าทำไมพี่จตุรงค์กำลังจะนั่งแบบ react ตัวเองอยู่ แต่พอพี่ดูนานๆเข้าใช่ปะพอพี่แบบดูหลายๆรอบเนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยคือคุณคุณหรือเปล่าวะอ๋อมันคือกูนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่จะมารีวิว parody ของพี่จตุรงค์นะทุกคน แล้วถ้าเขาได้คะแนนเพียงพอใช่ปะพี่จะมอบรางวัลให้เขาอย่างแน่นอนเอาเริ่มจากฉากเปิดก่อนนะทุกคน
คือพี่ต้องขออนุญาตออกความคิดเห็นหน่อยเถอะ คือพี่อะได้ดูคลิปนี้แล้ว พี่ได้เห็นคลิปนี้แล้ว มันทำให้พี่อะอยากกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นขึ้นมาทันที
คือสิ่งที่ต้องยกให้เขาสิบเต็มสิบคืออะไรรู้ป่ะการใช้ keyword ที่ถูกต้องนะทุกคนเพราะถามว่าพี่อะในคลิปต่างๆที่กูทำใช่ป่ะคือโอกาสที่พี่จะพูดคำว่าอยากกินขึ้นมาทันทีคือถามว่านี่คือสิ่งที่แบบเกิดขึ้นบ่อยไหมคำตอบคือใช่
ซึ่งคลิปนี้นอกจากจะถูกอกถูกใจครูเดวิดแล้ว ยังถูกอกถูกใจชาวโซเชียลอย่างมาก พากันแสดงความคิดเห็นบ้างบอกว่า ยังเหมือน รู้จักพ่อจตุรงค์น้อยไปซะแล้ว เป๊ะเวอร์ ฝาแฝดที่พลัดพรากกันมา หรืออีกความเห็นที่บอกว่าเหมือนเกิน
อ่ะคราวนี้พี่จะเอาประโยคเมื่อกี้มาพูดเองแล้วนะทุกคนแล้วคุณต้องเปรียบเทียบว่ามันเหมือนพี่แค่ไหนกันแน่
คือพี่ต้องขออนุญาตออกความคิดเห็นหน่อยเถอะพี่ได้เห็นคลิปนี้แล้วมันทำให้พี่อยากกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นขึ้นมาทันที
ทุกคนคือพี่สารภาพเลยนะว่าพี่ดูคลิปนี้ไปใช่ไหมแล้วมันทำให้พี่อยากกินมันทำให้พี่อยากแดกน้ำพริกเผาผสมสามชั้นขึ้นมาทันที
คุณอาจจะนั่งกินชาบูก็แล้วแต่เถอะคุณอาจจะนั่งกินพิซซ่าที่ไรเดอร์ส่งมาให้คุณกินที่บ้านก็แล้วแต่เถอะ
คือไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็ตามแต่ใช่ปะคือคุณอาจจะนั่งกินชาบูที่บ้านก็แล้วแต่เถอะคือคุณอาจจะนั่งรอกินพิซซ่าที่ไรเดอร์ส่งให้มึงก็แล้วแต่เถอะ
แต่สำหรับพี่รอกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาเพราะพี่สั่งมาแล้วตามนั้นคือจบ
แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่จะรอกินน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาเพราะพี่สั่งมาแล้วนะทุกคนตามนั้นคือจอตามนั้นคือจอตามนั้นคือจันทบุรี
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ